สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาตำน้ำพริกอ่องกันนะเพื่อนๆ มาดูวิธีทำกันเลยนะเพื่อนๆ เอาครกมาเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปเพื่อนๆ ใส่กระเทียมเพื่อนๆ แล้วก็พริกแห้งนะเพื่อนๆ จากนั้นก็โขลกให้ละเอียดนะเพื่อนๆ พอน้องเขาละเอียดได้สักระดับหนึ่งแล้วนะเพื่อนๆ เราก็จะมาใส่กะปินะเพื่อนๆ แล้วก็โขลกต่ออีกสักพักนะเพื่อนๆ ให้ทุกอย่างเข้ากันนะเพื่อนๆ โอเค ตอนนี้ทุกอย่างก็เข้ากันดีเรียบร้อยนะเพื่อนๆ เรามาตั้งกระทะกันเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะเพื่อนๆ แล้วก็เอาพริกแกงที่เราตำเมื่อตะกี้นะเพื่อนๆ เอามาเจียวนะเพื่อนๆ เจียวให้เขามีกลิ่นหอมนะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อนมากๆเลยนะเพื่อนๆ เราจะใช้เวลาในการเจียวนิดนึงนะเพื่อนๆ ให้เขามีกลิ่นหอมนะเพื่อนๆ พอน้องเขาเริ่มมีกลิ่นหอมไปสักพักเราก็ใส่หมูบดลงไปเลยนะเพื่อนๆ เอาหมูบดเข้าไปผัดเลยนะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟกลางนะเพื่อนๆ ในการผัดหมูนะเพื่อนๆ เราจะผัดให้น้องเขามีความสุกประมาณ 80% นะเพื่อนๆ จากนั้นเราจะมาปรุงรสด้วยผงชูรสนะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีผงปรุงรสด้วยนะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาด้วยนะเพื่อนๆ ใส่ตรงขอบกระทะนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะผัดต่ออีกสักพักนะเพื่อนๆ แล้วก็ระหว่างนั้นก็เอาเนื้อหมูไปเช็ดน้ำปลาที่ขอบกระทะด้วยนะเพื่อนๆ อันนี้คือเคล็ดลับสูตรเด็ดเลยนะเพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่น้ำล้างครกลงไปนะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำเปล่านะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นมะเขือเทศเราได้หั่นไว้แล้วนะเพื่อนๆ ก็เปิดไฟแรงได้เลยนะเพื่อนๆ ใช้ทัพพีกดมะเขือเทศให้เขาแหลกนะเพื่อนๆ รอต่อไปอีกสักประมาณ 5 นาทีนะเพื่อนๆ ลองชิมดูนะเพื่อนๆ ถ้าทุกอย่างโอเคก็ตักใส่ชามได้เลยนะเพื่อนๆ น้ำพริกอ่องก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูผักกันนะเพื่อนๆ ว่าเราจะกินกับผักอะไรบ้างนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นชะอมนะเพื่อนๆ ชะอมลวกนะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีคะน้าเม็กซิโกนะเพื่อนๆ หรือว่าต้นผงชูรสนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นบวบนะเพื่อนๆ เราก็ได้ลวกนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นแตงกวานะเพื่อนๆ แตงกวานี่เราไม่ได้ลวกนะเพื่อนๆ ก็จะมีหน่อไม้เพื่อนๆ แล้วก็มียอดฟักทองด้วยเพื่อนๆ ลองไปทำตามกันดูนะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเพื่อนๆ